ท่วมหนึ่งรอบ รอบแรกนะครับน้ำมา ทรายลงมาถุงยังชีพตักให้เรียบร้อยไม่มีใครไม่เอา <laughs> ถือว่าไม่แรง นอน นะครับ <laughs> ต้องพายเรือมาแจกข้าวทางฝั่งนู้นนะครับฝั่งบ้านสุขใจ ต้องแจกพายเรือพายพาย เรือนั้นก็น่า
ปีนี้ไม่ได้ปีหน้าไม่ได้ปีหน้านะ อ่าอ่าอ่าคือคือตอนนี้อย่างแรกต้องทำคืออย่างที่น้องผู้ชายบอกว่าเอาดินขึ้นก่อนอันนี้ช่วยบรรเทารถก่อนนะครับนี่อันดับอันที่น้องบอกว่าเรื่องแผนเมื่อกี้นะ เอ่อผมไม่อยากจะใช้เวลาเยอะนะครับนี่เป็นปัญหาอุปสรรคเนี่ยประมาณหนึ่งหน้ากระดาษในนี้นะครับเดี๋ยวคือพูดไปมันเป็นเรื่องทางเทคนิคนะครับผมว่าเดี๋ยวไม่มีมันมีตั้งหลายรายการเยอะมากถ้าพูดเยอะเพราะว่ามีบางท่านน่าจะไม่ไม่ไม่ค่อยทราบเรื่องจะเสียเวลาเปล่าๆนะครับก็ ก็ ในส่วนในส่วนนี้นะครับรับไปมีมีท่านใดอยากเสนอให้ที่เกี่ยวโครงการให้ดำเนินการเร่งด่วนจุดไหนตรงไหนไหมครับเชิญครับ
ไลออนบ้างอะไรบ้างนะครับก็มาให้การดูแลอยู่นะครับมาส่งอาหารส่งข้าวให้ครับก็ถึงวาระที่ทางโยธาเหล็กแล้วนะ <laughs> ตู้ตู้ไม้ไม่เอาแล้วครับตู้เหล็กนะครับ นะครับ
ครับครับ ได้ยินไหมครับ มันขาดขาดหายหายนะครับเออก็ขออ่าไอ้คำหลังสำคัญที่สุดนะครับการมีสติการรู้ถึงปัญหาการรู้ถึงการเตรียมพร้อมที่เราจะรับต่อนะครับ ก็รู้สึก สงสารนะครับพี่น้องชุมชนตัวตัวผมผมในฐานะเป็นตัวแทนของกรมโยธาธิการนะครับเพราะว่าโครงการระบบระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมในเขตเมืองเนี่ยเป็นถ้าโครงการนี้เสร็จนะฮะผม เชื่อว่าเราจะ ผ่านปัญหาตรงนี้ไปได้นะครับซึ่งทางกรมโยธาธิการได้
คือเกิดความเสียหายแล้ว คุณมาครั้งนี้คุณบอกว่าแก้แบบ คุณจะแก้แบบอีกกี่ครั้ง จะให้เราชิบหายอีกกี่ครั้ง
ท่านก็ทนผมก็ทนเหมือนกันนะครับผมก็ต้องทนนะครับก็
ทนไม่ได้แล้ว อย่าให้มันมีครั้งที่สามเลย
ครับ ไม่ได้มาทะเลาะกับท่าน ผมไม่ได้มาเพื่อยืนให้ท่านด่าท่านด่าได้แต่อย่าด่าเยอะผมโกรธเหมือนกันนะครับด่านิดหน่อยผมยิ้มได้ไม่เป็นไรผมให้เพราะผมเข้าใจท่านว่าท่านเดือดร้อนนะครับอันนี้คือผมมา
อาจจะไม่ไม่เยอะมาก
ไม่ท่วมเยอะ
ใช่
โอเค
ปัญหาหลักเลยตรงนี้คือดิน ถ้า
โซนตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ถ้าว่าท่านใช่ทั้งหมดจากถึงนี่เลย
อันนี้ผู้รับจ้างอยู่ด้วยผู้จ้างโอเคนะครับ
ถึงว่าทำแบบไม่กำหนดตามระยะเวลาทำไม่ทันดินในคลองกุรนาวขึ้นก่อน
ครับครับ
เพราะ
สัญญาแล้วมันมีกระบวนการผ่อนสัญญาในเรื่องของเรื่องของโควิดนะครับซึ่ง ไม่ไม่ไม่ใช่เขาทำตั้งแต่ปีหกสามมานะครับหกสามหกท่านต้องดูช่วงเวลาเพราะว่ามันเกิดโควิดตั้งแต่ปีหกสามไอกระบวนการตรงนี้ผมทราบเฉยๆแต่ว่าจำนวนวันเนี่ยผมนำเรียนท่านตรงว่าผมไม่ทราบเพราะว่าสัญญาเป็นของกรมที่ผมนำเรียนแต่ตอนแรกนะครับ
ก็คือแรกๆเนี่ยที่ผมจะบอกอะหลักๆก็คือที่ชาวบ้านร้องเรียนหลักๆก็คือเรื่องน้ำท่วมครับอันเนี้ยผมเข้าใจนะครับเพราะล่าสุดก็คือปีที่แล้วกับปีเนี้ยก็คือท่วมแล้วก็ผมไล่ไล่ระดับน้ำดูนะครับในส่วนของปีที่แล้วเนี่ยระดับน้ำสูงสุดอ่ะมันจะอยู่ที่บวก สองจุดเจ็ดหนึ่งสาม นะครับแล้วก็ปีเนี้ยระดับน้ำสูงสุดอยู่ที่ สามจุดสี่หกแปด นะครับก็คือแรกๆก็คือในส่วนที่ผมทำก็คือถามว่าน้ำเนี่ย เพราะไอ้เครื่องเขาจะอยู่ที่สูงแล้วก็เขาใช้ระบบเป็นไฟฟ้า แล้วก็ยกบานอะไรต่างๆเนี่ยก็จะใช้ไฟฟ้าหมดครับ เนี่ยก็คือจะมีสองบานแล้วก็เครื่องสูง อ่าครับหลักๆของของเรื่องที่หนึ่งไอ้ส่วนของเรื่องที่สองเนี่ย ไอ้ตัวคลองที่บอกว่าอีทำไมคลองคือ รูปแบบของคลองของเราแรกๆอ่ะที่เราที่เราจะทำนะครับ
พี่บูมยาวที่โคกแคมพี่ให้ผมได้มานาน
อ่าเนี่ยครับถ้าเราดูข้างบนกับข้างล่างเนี่ยมีสองตัวนี้ก็คืออันเนี้ยเขาเรียกว่าเสาเข็ม
บูมยาวที่โคกแคม บูมยาวบูมยาว อืม
ก็คือแรกๆที่เราออกแบบเนี่ยก็คือเราออกแบบจะเหมือนรูปข้างล่าง
ที่พี่บอกจะให้ผม เดี๋ยวผมจะตอบที่ประชุมได้มานา
เราจะไม่มีเสาเข็ม ไปจาก
อะไร
ไอ้แคบบินที่เราเห็นลงไปสามเมตรครึ่ง
มัน
แล้วทีเนี้ยไอ้ฝั่งเราไม่มีปัญหาเราต่อเข็มยาวแต่ฝั่งเทศบาลเนี่ยมันจะมีปัญหาจุดเนี้ย
สิบวันนับจากนี้ใช่ไหมพี่ เป็นเดือนแหละ